22 กุมภาพันธ์นี้แฟนบอลไทยห้ามพลาด เกมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนอายุไม่เกิน 23 ปี ทีมชาติไทยชุด U23 มีคิวดวลกับทีมชาติเวียดนาม ซึ่งหากชนะจะคว้าแชมป์กลุ่มเข้ารอบโดยอัตโนมัติไปพบกับติมอร์เลสเต้ในรอบรองชนะเลิศ แต่ถ้าเสมอหรือแพ้ไม่เกิน 3 ประตู จะเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่ม ไปรอพบกับผู้ชนะระหว่างลาวหรือมาเลเซีย อย่าลืมเชียร์ไทยพบเวียดนาม วันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์นี้เวลา 1 ทุ่มตรง ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You และ True Sport 2 และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ